เรียบร้อยค่ะ ข้างบักแตง ด้วยความช่วยเหลือของคุณยายค่ะ ตอนแรกสิเฮ็ดแบบข้างในเนาะค่ะ แต่กลายเป็นบ่มีเวลาค่ะ เพราะว่าต้องใช้เวลาหลาย ดังนั้นก็เลยเฮ็ดแบบง่ายค่ะ เพราะว่าอีกบ่กี่นาทีคุณสามีก็จะมารับค่ะ
สวัสดีค่ะ เวลารีบเร่งนะคะ เมนูก็รีบเร่งนี่เลยค่ะ ไข่เจียว ไข่เจียวเป็นตากินบ่ค่ะไข่เจียว เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ ไข่เจียว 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 ไข่เจียวกับน้ำพริกนรกค่ะ น้ำพริกนรกเพื่อนจริงๆให้มาแซ่บตาสวดค่ะ เป็นเมนูเร่งด่วนค่ะ เพราะว่าต้องฟ้าวไป ฟ้าวไปเฮ็ดสวนมื้อคืนนี้เฮ็ดฮอด เฮ็ดฮอดเที่ยงคืนเนาะค่ะ มืดตื้อๆเลยค่ะ มื้อนี้เลยสิไปเฮ็ดให้เรียบร้อย พอสามีมารับ กี่โมงคุณรู้ไหม สามีมารับ เอ่อ บ่ายสามค่ะ รีบเร่งตาสวดค่ะ ต้องเฮ็ดให้แล้วค่ะ จะไปบ้านพักตากอากาศอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ขอกินก่อนค่ะ
เฮ็ดอะไรคะคุณยายคะ
ถอนหญ้า ใส่ปุ๋ย พรวนดิน
ปฏิโทคุณยายคืองานหลายเลย โอ้ อันเฮ็ดจังซี่บ่โอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวเฮ็ดตาม สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะฝ้าวค่ะฝ้าวฝ้าวตาสวดฝ้าวมาเฮ็ดข้างบักแตงเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเขาสิมาหับค่ะมั่วมั่วแต่เฮ็ดคลิปหลายตัดคลิปหลายเนาะค่ะเนาะกะเลยบ่มีเวลาเฮ็ดสวนเมื่อคืนเฮ็ดฮอดเที่ยงคืนได้สองแปลงค่ะ สองแปลงยางที่ย่างผ่านเบิ่งโซ่สองแปลงนะคะเด้อ ตามจริงตัวเฮ็ดมื้อแล้วค่ะแต่ไปเลาะตกปลาเนาะค่ะเนาะ นี่คือ ปลูกแบบมืดตื้อๆค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งและอีกแปลงหนึ่งโอ้ยเที่ยงคืนเขามาคือมีจักรยานมาจอดอยู่เขาก็เลยมาเช็คเบิ่งนะเห็นแต่ข่อยตุ้มคุมตุ้มคุมตุ้มคุมอยู่นี่ นี่ราคาแปลงผักเพชรเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ สิจัดการ เฮ็ดข้างหมึกทั่วก่อนไปค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขามาหาเดี๋ยวเขามาหา เดี๋ยวเขามารับแล้วบ่พอเดี๋ยวอารมณ์เขาสิขึ้นค่ะดังนั้นเราต้องเฮ็ดให้เรียบร้อยค่ะ โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนคัก รหัสหยังน้อบาทที่นี่ คันฟ้าวแล้วมันสั่นจะสิตัวเนาะ รหัสเราไม่รู้ บ่โซ่รหัสเด้อค่ะย่านพักเพชรโดนโจรกรรมค่ะ มาดูบ้านพักเพชรนี่คือบ้านพักเพชรค่ะผักอีตูเพชรกันสิเก็บไปแกงค่ะหกนิดนึงนะคะ อู้ร้อนมากๆนี่ค่ะ จะร้อนมากๆค่ะร้อนมากๆยังวะเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงค่ะถ่ายรูปนิด
สภาพข้างบักแตงทิมเขาไปโดนเนาะค่ะเนาะ เลยสิมาจัดการให้เขาเสียทีค่ะนี่นี่
ค่ะแบบง่ายๆ โอ้ย เรียบร้อยค่ะ อ้าว บ่ต่อกันอีก เอาเข้าไปค่ะ ตอนแรกสิเฮ็ดแบบข้างในเนาะค่ะ แต่กลายเป็นบ่มีเวลาค่ะ เพราะว่าต้องใช้เวลาหลาย ดังนั้นก็เลยเฮ็ดแบบง่ายค่ะ เพราะว่าอีกบ่กี่นาทีคุณสามีก็จะมารับค่ะ โอ้ ดังนั้น ลืมอะนะ
ข้าวหน่อยหิว
ไปตัดบักหอม ผักหอม ลืมผักหอม ลืมผักหอม ฟ้าวคักหลายค่ะ เครียดบ่ได้หายใจเลย แล้วจากสวนก็กระโดดขึ้นขับรถเนาะค่ะ มื้อนี้เขาใจดีเขาให้ขับค่ะ นี่เลย ตอนนี้ลูกชายหิวเนาะค่ะ ลูกชายไปซื้อของเบนซินสเตชัน Jeg ikke filme deg.
Ja, men du snakker om å gjøre det.
เพชรก็เลยหยุดกินค่ะ ลูกชายหิวข้าว อารมณ์บ่ดี ต้องจอดอยู่ข้างปั๊มน้ำมัน บ่เข้าไปนำเด้อค่ะ ข้อยก็หิวค่ะ ย้านเขาบ่ท่าเนาะ ฟ้าวหลายฟ้าวหลาย ยังดีที่ ยังดีที่ลูกสาวเพิ่นนั่นน่ะเนาะ เก็บสตรอเบอรี่ให้ เด็ดสุดนี่เลย มันคือหมากเมา อืม ส้มๆเปรี้ยวๆ อืม ยังบ่จบค่ะ ยังมีเด็ด หมากราสเบอร์รี่ จ้ำแจ่ว อื แวะใช้ตังค่ะโอ้มาร้านนี้เลย เราจะพามาดูร้านนี้ นี่กางเกง สิไปขึ้นเขาค่ะ เพชรอยากได้ตัวนี้ ต้องไปลอง เอาสีน้ำเงินเข้ม ยางว่าปุ๊บเจอปั๊บเลยค่ะ ตัวใดนอบะ มาลองกันนะคะ สีนี้ แม่นบ่ มีหลายสีด้วยค่ะ หรือว่าสีดำหมดเลย อุ้ยชอช กางเกงขาสั้น หรือว่าเอากางเกงขาสั้นด้วย ลองกางเกงขาสั้นไหม สีนี้ สีบาดตาแต่วะ โอ้ ได้เสียเงินอีกแล้วบัดนี้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันยากมาก กับเอวเท่าไหร่ โอ้โน เลือกได้แล้วค่ะ ก็คือกางเกงขายาว ต่อไปเราจะเข้าอีกร้านหนึ่งนะคะ
เพชรมักกินลิบค่ะ เวลามากระท่อมต้องมีลิบให้กินเพิ่นว่า ช่วงนี้ลิบหลายก็เลยไปเก็บมา ดังนั้นเราก็อยากปลูกไว้กระท่อมนะค่ะ โดยที่บ่ต้องเสียเงินนี่เลยค่ะ หว่านไปจั่งซี้ค่ะ นี่ดอกไม้เพชรปลูกไว้แม่นบ่ล่ะ เพชรก็จะหว่านไปเลยนะคะ ให้ขึ้นในป่าเลยค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าอีกห้าปีลิบที่เพชรหว่านไว้ตรงนี้สิได้กินบ่ค่ะ เฮ้ย งึดหลาย เพราะว่าลิบขี้นกมันขึ้นเต็มแม่นบ่ค่ะ ตอนนี้เว เละ ลิบขี้มือเพชรมันก็สิขึ้นเด้อค่ะเด้อ มาลุ้นกันค่ะ